สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปให้เนาะนะครับก็ติดธุระ ก็ขอให้สมาชิก เราก็ต้องขอโทษนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับในวันที่3เดือน9พ.ศ. 2567นะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็นำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9นะครับคัดได้เหลืออยู่2ตัวนะครับ ส่วนการที่นำแนวทางไปใช้เนาะก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับฉะนั้นแนวทางที่นำไปใช้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะไม่เสียเวลาเนาะ วันที่3เนาะฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้ให้เด่นที่4กับ8นะครับ ก็จับไว้แค่ จับให้3ชุดนะครับ4 6นะครับ4 7แล้วก็48สำหรับฮานอยพิเศษ3ตัวก็ให้ที่6 4 8ผมเน้นในที่4นะครับตัวที่ชอบมากก็คือ48เนาะกับ46 2ตัวนี้ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับให้เด่น ที่3กับ6ก็เน้นไปที่6นะครับ จับไปที่62 63 64 นะครับ3ตัวจับไปชุดเดียวนะครับ2 3 6เน้นในที่6นะครับ ต่อไปนะครับ VIP VIP ให้6กับ2นะครับ จับไปที่6 2 6 9แล้วก็6 8ส่วนเลขเด่น เน้นในที่6ชอบมากคือ6ตัวนี้เนาะ2ตัวนี้สวยนะครับ2กับ6 9ส่วนตัวนี้ก็3 6เนาะ ครับเรามาดูแต้มรวม แต้มรวมใคร ที่เล่นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับก็สามารถนำเอาไป วิ่งไปโลดได้นะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจและก็ฮานอยกาชาด ก็ให้6กับ9นะครับ ส่วนจุดวิน นะครับชุดวินได้ชุดนี้นะครับ 78690 78690 ส่วนเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลก็มี77 66แล้วก็99ครับเลขเบิ้ล ครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับใครที่นำแนวทางไปใช้นะครับก็ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่3เดือน9พ.ศ. 2567นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ